อ่ะ
ฉัน เกิดมาจากไข่ แต่ออกมาไม่นานฉันเป็นลูกเจี๊ยบ ที่นักแสนซน ออกมาไม่นั้นฉันมีอารมณ์ ดีจังเลยไม่นานอีกทีพ่อฉันพ่อฉันแข็งแรง แล้วมีสง่าสวยงาม หงอนก็มีเทหงโหที ตอนนั้นพ่อฉันจะขันเรียกฉันตอนเช้าทุกๆวัน แล้วแม่ฉันก็ชอบ ให้ให้ฉันไปกินอาหารแล้วก็เดินเล่นวิ่งเล่น เป็นอย่างมีความสุขแล้วก็ อยู่มาไม่นานแม่ฉันให้กินข้าวแล้วแม่ก็สอนว่า นี่กินยังไงอย่าไปเอาหนอนใส่คนอื่นนะเขาจะตกใจเอาอยู่มาวันหนึ่งมีอีกา อีกาล่อมาจะเก็บจะกินลูกเจี๊ยบ ลูกจ๋ามาหลบเลยนะปีกแม่เร็วเร็วลูกลูกลูกลุกเร็ว อ่าว่าแล้วลงใจเลยวิ่งวิ่งวิ่งมาหลบหลบหลบ อย่ามาทำอะไรลูกฉันนะออกไปไกลๆเลยไปไม่งั้นฉันจะถีบหน้าเจ้านะ <laughs> ไม่งั้นฉันจะถีบหน้าเจ้านะ เรื่องไหนต่อ